สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่สอดแสวงหาคนรักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้เลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันครับหลวงพ่ออายุ 100 ปีแล้วนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลนะครับมาให้เพื่อนนะครับได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097 019 5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดนะครับ ผมสามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนได้ทั้งวันนะครับ ใครที่สะดวกโทรก็โทรมาเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกโทรก็แอดไลน์แล้วก็ทักทิ้งไว้นะครับ ซึ่งในไลน์ก็ นะครับ โดยเฉพาะไทม์ไลน์ก็จะมีวัตถุมงคล นะครับ ลงพร้อมข้อมูลให้เพื่อนๆได้ นะครับ ได้เลือกหากัน นะครับ ว่าสนใจรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าก็มีข้อจำกัดนะครับในการที่จะนะครับ ลงแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะโดน นะครับทางระบบของ LINE เนี่ยเขาลบนะครับ แต่การที่หนึ่งช่องทางนะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้ช่วยกันกดติดตามนะครับ ซึ่ง นะครับก็เสียดายนะครับที่เพจ ที่คนติดตามนี่เกือบหมื่นแล้วนะครับ ก็ นะครับเขาเรียกว่าเพจบินนั่นเองนะครับ ก็คือ นะครับมีการ มีปัญหาอย่างที่แจ้งไปในคลิปเก่านะครับ ใครที่ ติดตามก็คงจะรู้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ทัก มาถามกันเยอะนะครับ บอกว่าเหงานะครับ ไม่ได้ดู วัตถุมงคลนะครับ แล้วก็หาเพจไม่เจอนะครับ ซึ่งนะครับเพจของเราก็ นะครับ ก็จะ หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่คนติดตามเนี่ยจะน้อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดได้เมื่อวานนั่นเอง นะครับ แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ใช้สไตล์เหมือนเดิมนะครับ ก็ นะครับลงข้อมูลแน่นๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ศึกษา ก่อนนะครับ แล้วก็ที่อยากจะสะสมอะไรรุ่นไหนอะไรยังไงก็ลองทักแอดมินเข้าไปนะครับ ซึ่ง นะครับถ้าเพจ จริงไม่จริงให้ดูที่เบอร์โทรนะครับ นี่ครับ จะเป็นเบอร์โทรของผมนั่นเองครับก็คือ 097-0195618 นะครับตรงนี้นะครับเบอร์โทรนะครับเลื่อนมานิดเดียวนะครับ ถ้าเป็นเบอร์โทรนี้นะครับก็แสดงว่านะครับถูกต้องแล้วนะครับหรือใครที่เคยซื้อขายกับ แอดมินก็ทักไปก็คงจะรู้นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับต้องทำขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่า ข้อมูลที่ลงไว้นี่จะลงได้เยอะนะครับแล้วก็แน่นๆเลยนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับมันมีปัญหานั่นแหละนะครับก็คือ นะครับอาจจะถูก นะครับ โดนกลั่นแกล้งประมาณนั้นมากกว่านะครับซึ่งลูกค้าของผมก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะไม่มีเพจเขาก็จะทักเข้ามาในไลน์แล้วก็ นะครับสอบถามนะครับแต่พอดีช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ที่ผมทำเพจขึ้นมาก็เพื่อที่จะมีแอดมินรอตอบคำถามนะครับเพราะว่าส่วนตัวก็มีงานทำเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ทำหลายอย่างนะครับจึงไม่ค่อยมีเวลานะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็นะครับเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพบกับนะครับซึ่ง มีดในตำนานอีกรุ่นนะครับที่หายากแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่ง นานมากนะครับที่จะ มาให้ได้ยนโฉมกันนะครับนั่นก็คือรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นหอระฆังปี 60 นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่ผมได้มานะครับก็คือขนาด 2.5 นิ้วแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นลายเสมาเต็มใบแบบนี้นะครับ ลายตอกนี่จะเป็นแบบโบราณนะครับคลาสสิกนะครับ แล้วก็นะครับจะตอก หมายเลขนะครับก็คือ พวกสาลิกาพวกอะไรจะตอกคนละฝั่งกันนะครับแต่ถ้าเป็น 2.5 นิ้วแบบนี้ก็จะตอกหมายเลขตรงนี้นะครับ เล่มนี้หมายเลข2นะครับหมายเลขต้นๆเลยนะครับสวยงามมากนะครับ แล้วก็ตอกระฆังฝั่งนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ นะครับ ก็จะมีตอกเป็นระฆังนะครับบุ๋มลงไปนะครับเพื่อนๆมีแว่นขยายก็ส่องดูได้นะครับ แล้วก็จะมีโค้ด นะครับ ที่เอาเหมือนกับเอา เหล็กไป เผาไฟแล้วก็มาจี้นะครับเป็นโค้ดตัวนะนะครับ ซึ่งก็จะมี ที่ ฝักด้วยนะครับแบบนี้นะครับ ส่วนมวลสารก็จะอยู่ใน กลั่นมีดแล้วก็อุดที่ นี่นะครับด้ามมีดด้วยนะครับเห็นบุ๋มๆนี่ไม่ใช่หายไปไหนครับก็คือบางเล่มก็จะ เขาเทลงไปแล้วก็จะไม่เต็มก็จะบุ๋มลงไปแค่นั้นเองไม่ได้มีหลุดแน่นอนนะครับไม่มีทางหลุดออกมาได้นะครับ ส่วนบางเล่มก็จะล้นออกมาเลยนะครับคล้ายๆกับหอฉันนั่นเองนะครับแต่ก็อันนี้จะเป็นด้ามจำปีนะครับส่วนหอฉันจะเป็นด้ามตัดนะครับ ความพิเศษของรุ่นหอระฆังก็คือนะครับจะปลุกเสกทั้งหมดนะครับ4 วาระกับอีก1ไตรมาสนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น รุ่นที่ปลุกเสกพิธีใหญ่ๆนะครับในปี 60 ได้ยาวนานที่สุด นะครับเพื่อนๆนะครับ จำนวนการสร้างนะครับ 2.5 นิ้วแบบนี้นี่350 เล่มนะครับ ปลุกเสกรวมกันทั้งหมดก็คือ5พิธี นะครับ ซึ่งนะครับ ใครที่สนใจที่จะ หารุ่นเสา5นะครับถ้าหาไม่ได้ผมแนะนำเลยนะครับรุ่นหอระฆังปี 60 นี่แหละครับปลุกเสกพิธีเสา5ด้วยนะครับ ในปี 60 นี่พิธีใหญ่ๆนี่รุ่นหอระฆัง นะครับเข้าร่วมแทบจะทุกพิธีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ดังนั้น นะครับรุ่นหอระฆังนี่ถือว่าเป็นรุ่นที่ปลุกเสก พิธีดีที่สุด รุ่นหนึ่งเลยนะครับน่าจะเป็นรุ่นเดียวที่พิธีดีที่สุดนะครับ แต่ว่าความนิยมก็ นะครับไปอยู่ที่8รอบนั่นเองนะครับใครก็ใฝ่ฝันที่จะมีมีด8รอบนะครับไว้บูชา นะครับซึ่งแอดมินก็ปล่อยจนหมดนะครับก็ตอนนี้ ก็คืออยากจะเก็บไว้ก็ลูกค้าทักมาหาไม่ได้ก็ต้องให้ไปก่อน นะครับคิดว่าตัวเองอยู่ในวงการนะครับก็น่าจะหาได้ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเข้ามาเลยนะครับ8รอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นตำนานไปแล้วนะครับดังนั้นมีดที่จะเป็นตำนาน อีกรุ่นก็คือ นะครับรุ่นหอระฆังแบบนี้นะครับรุ่นสร้างหอฉัน นะครับรุ่นไตรมาสปี 60 เสา5ปี 60 นะครับมหาการ นะครับ แล้วก็ปี 61 ก็มีนะครับพวกอะไรพญาป่าอะไรพวกนี้นี่พญาเหล็กกระถันแบบนี้นี่นะครับ ผมบอกเลยนะครับปี 59 60 61 นะครับ อันนี้ตำนานแน่นอนเลยนะครับส่วน 62 ก็จะมีรุ่นไหนบ้างก็จะตามไปเพราะว่าเดี๋ยวหายากเนี่ยอาจจะกลายเป็นตำนานทันทีนะครับ62 ก็นะครับกันภัยพวกนี้นะครับมีวันเกิดหลวงพ่อแบบนั้นเลย นะครับ คือจริงๆนี่ จาก 62 นะครับถึงลงไปถึง 59 นี่อันนั้นคือ นะครับน่าเก็บที่สุดเลยนะครับในบรรดามีดของหลวงพ่อทั้งหมด นะครับ ส่วนรุ่นหลังๆก็ไม่ใช่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้รุ่นที่แบบ นะครับหายากๆแล้วแบบปีลึกๆนี่ผมก็แนะนำนะครับ59 60 61 62นะครับ ส่วนที่ เป็นตำนานแน่นอนก็คือนี่นะครับหอระฆังปี 60 นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะตาม8รอบกับหอฉันไปติดๆนะครับ อันนี้อยู่ที่ราคาเปิดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้น่าเก็บที่สุดแล้วมีดชุดนี้ผมได้มาทั้งหมด3เล่มนะครับหมายเลข2เล่มนี้นี่ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอีก2เล่มก็คือหมายเลข6กับหมายเลข7นะครับเพื่อนๆนะครับสภาพเดียวกันนะครับ ได้มาจากผู้สร้างนั่นเองนะครับเขาเอาออกมาจากเซฟเลยนะครับตู้เซฟของเขาเลยนะครับ ดังนั้นนี่ราคาที่แบ่งมาสูงแน่นอน ถามว่าแล้วสูงแล้วผมเอามาทำไม ผมยอมติดมือนะครับ ถ้าเอามาแบ่งปันแล้วเพื่อนๆยังไม่สนใจนี่ผมยอมติดมือนะครับ เพราะว่ามันหาไม่ได้นะครับมีลูกค้าสั่งหาเยอะนะครับผมหาไม่ได้นะครับและจำไม่ได้ด้วยว่าใครสั่ง นะครับดังนั้นนะครับ มีมา แบ่งปันอยู่แค่3เล่มคือหมดแล้วก็หมดเลยนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ทันรุ่นนี้ก็หรือจะไปรุ่นฉลองหอระฆังปี63ก็ผู้สร้างเดียวกันนะครับแต่ใบพิเศษตรงที่ใบเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับมาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับปี60กับปี63นะครับ นี่เลยนะครับ คนไหนที่ชอบของเก่าก็จะเก็บปี60นะครับก็จะมี นะครับจาน นี่นะครับเป็นลงแบบ เหล็กจานนะครับเป็นแบบคล้ายๆเครื่องจานนะครับเพื่อน แต่เท่าที่รู้มาก็น่าจะเป็นพระอาจารย์เอนะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่าน ไม่สามารถจานได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้นี่จานแทบจะทุกเล่มเลยนะครับเพื่อนนะครับ เขามีแบ่งปันอีก2เล่มนะครับหมายเลข6กับหมายเลข7นะครับใครที่สนใจก็รีบทักมาเลยนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วก็นะครับ9นิ้วนะครับรุ่นผ้าป่ายกช่อฟ้าศาลา100 ปีนะครับใครที่สนใจรีบทักมาเลยนะครับราคายังไม่แรงนะครับราคาที่ผมเปิดนี่นะครับเบากว่ามีดวัดด้วยนะครับมีดวัดออกมาก็แพงแล้วนะครับแต่นี่เป็นมีดวาระนะครับสร้าง300เล่มนะครับซองจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี เหรียญเนื้อนวะนะครับ ซีลเดิมแบบนี้นะครับยังไม่ได้แกะนะครับให้ไปรุ่นตัวเองนะครับ ผมได้ยอดมาจำนวนหนึ่งตอนนี้หมดนะครับแต่ก็สามารถหาให้ได้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนี่นะครับทักมาได้เลยนะครับจะไม่พร้อมก็มาจำไว้ก่อนก็ได้นะครับ ผมเก็บไว้ให้นะครับนัดวันเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนมีด นี่ก็คือ ฉลองหอระฆังปี63นั่นเองนะครับ ถ้า7นิ้วอันนี้ก็ราคายังไม่ถึงหมื่นนะครับแต่ถ้าเป็น7นิ้วหอระฆังนี่ทะลุ 20,000 ไปนานแล้วนะครับ7นิ้วหอระฆังปี60ทะลุ 20,000 ไปนานแล้วนะครับ ส่วน7นิ้วปี63นะครับฉลองหอระฆังปี63นี่ เพิ่งออกมาก็ราคาก็แรงครับแต่แตะใกล้ๆหมื่นแล้วนะครับก็ยังหาคนปล่อยไม่มีเช่นกันนะครับ คนที่เก็บ รุ่นนี้นี่อนาคตไกลแน่นอนนะครับสวยงามมากนะครับใบเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์ด้วยนะครับปลุกเสก6วาระนะครับ จะเป็นมีดวัดนะครับ7นิ้วด้ามกระดูกนะครับลายหน้าเกี้ยวยันตรีก็ยังอยู่นะครับ หรือจะเป็นมีดที่หายาก นะครับที่คนต้องการเยอะนะครับก็ยังอยู่นะครับรอเจ้าของนะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับผมก็เก็บได้นะครับนั่นก็คือมีดวางศิลาฤกษ์ศาลา100 ปีนะครับ เวลาไม่มีเข้ามาเนี่ยถามหากันจังนะครับตอนนี้ยังอยู่นะครับเล่มนี้นะครับรอเจ้าของนะครับไม่รีบนะครับ แล้วก็ คัจสิงห์นะครับหมายเลข1นะครับก็ยังอยู่ นะครับรอเจ้าของนั่นเองนะครับไม่ซีเรียสครับของพวกนี้นะครับแล้วก็สีผึ้งนะครับก็ยังมี แบ่งปันอยู่นะครับเพื่อนนะครับแล้วก็พระปิดตาปลดหนี้นะครับก็ยังมีอยู่นะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ รุ่นหอระฆังปี 60 นะครับมีดในตำนานนะครับ ใครที่หา8รอบไม่ได้หอฉันไม่ได้นะครับก็หอระฆังนี่ก็ นะครับ ตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆนี่ผมรู้จักเลยนะครับก็คือรุ่นหอระฆังปี 60 นั่นเองนะครับผมถึงได้มาศึกษามีดของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แต่ผมก็ไปสะดุด ตากับหอฉันนะครับผมก็เลยเก็บรุ่นสร้างหอฉันนะครับถือว่าเป็นมีดในฝันของผมนะครับส่วนมีดรุ่นหอระฆังผมก็มีเช่นกันนะครับ ก็มีแต่ตำนานนะครับเพื่อนๆนะครับ หลายๆรุ่นนะครับที่จะเป็นตำนานแน่นอนนะครับที่โดยเฉพาะ เอาตามพศนะครับเพื่อนๆนะครับแนะนำก็คือ59นะครับ60 61 62นะครับพวกนี้จะเป็นตำนานแน่นอนนะครับ ส่วนที่เป็นแน่ๆก็คือ8รอบหอฉันหอระฆัง ครับไตรมาสปี60นี่โอ้โหแทบจะพลิกแผ่นดินหาเลยนะครับ เสา5ปี60นะครับมหาการอย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อยมีใครมีเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปเก่าๆของผมจะรู้ก็จะได้เห็นนะครับอย่างรุ่นพัดไพศาลแบบนี้นะครับก็หายากนะครับใครที่ดูคลิปผมก็จะเห็นนะครับ บางอย่างที่ผมเอามาโชว์ ในคลิปแล้วก็ปิดไปเนี่ยเชื่อไหมครับว่าบางคนนี่บ้านติดวัดเนี่ย นะครับหรือเป็นลูกศิษย์สายตรงนี่ครับ นะครับเป็นลูกศิษย์ที่แบบรับใช้หลวงพ่อนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบุญอะไรนี่ร่วมสร้างวัดสร้างอะไรกันมาเนี่ยบางคนไม่มีนะครับบางคนไม่เคยได้จับด้วยซ้ำนะครับเพื่อนนะครับเคยแต่เห็นนะครับหรือไม่ก็เคยผ่านมือไปแวบนะครับหมายถึงว่า จองมาแล้วก็ ปล่อยไปนะครับ ถึงตอนนี้นี่พอมีราคานี่นะครับเคยจับแต่ตอนที่ราคาหลักร้อยหลักพันนะครับตอนราคาทะลุหมื่น 20,000 30,000นี่ นะครับไม่มีใครได้จับนะครับวิ่งหากันแบบโอ้โหวิ่งกันให้ควักเลยนะครับตอนนี้นะครับก็ดีใจกับผู้ที่ได้ครอบครองได้บูชานะครับประสบการณ์ดีๆเยอะแยะมากมายนะครับ ใครที่บูชามีดของหลวงพ่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องนัวของเราด้วยนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็หวังจะนะครับให้ นะครับผู้ที่ศรัทธานะครับของหลวงพ่อนะครับให้ได้ บูชาวัตถุมงคลแท้ๆจากทางร้านนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น ทุกเกจินะครับไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์หรือใน เพจนะครับก็จะมีแน่นอนนะครับก็คือของเก๊ นะครับก็จะมีทุกเพจแบบนี้นะครับดังนั้นนี่ผมก็เป็นอีกหนึ่งในหลายๆเพจที่นะครับขายของแท้แล้วก็รับประกันแท้ให้ตลอดชีพ นะครับเพื่อนๆนะครับยังไงก็เพจดีๆแบบนี้นะครับวัตถุมงคลดีๆแบบนี้หายากนี่ผมก็หาได้นะครับ ถ้าไม่มีดูหลายๆช่องนะครับเขาไม่มีมีดแบบผมนะครับเขาไม่มีมีดในตำนานแบบผมนะครับดังนั้นนี่นะครับช่วยๆกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับก็จะได้ชมได้ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ มีดปีลึกๆที่หายากๆนี่ผมก็สามารถหามาได้นะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญและปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับ ขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม